ลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันที่ สิบหก เป็นผู้ที่เกิดมาแล้ว มีชีวิตที่ไม่อยู่นิ่ง มักโลดโผน โลดแล่น แสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่ ยิ่งเป็นเรื่องความรัก นับว่าเกิดมาชอบที่จะลองของแปลกใหม่อยู่เรื่อยไป กระทั่งเรื่องของอาชีพการงาน จะไม่ชอบภารกิจอะไรที่จำเจค่ะ ยังรวมไปถึงเรื่องการสัมผัสกับสิ่งเสพติด การพนัน บางทีก็นึกแปลก คิดจะมีคนรักเป็นเพศเดียวกันก็มี แต่ก็ยังไม่กล้าปฏิบัติจริงอย่างใด สิ่งพิเศษสุดซึ่งอาจจะทำให้มิตรหรือสังคมทั้งหลายแปลกใจก็คือ ท่านนั้นเป็นผู้มีคุณธรรมประจำใจอย่างดีเยี่ยม ทั้งความเมตตา กรุณา เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก จะต้องยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือด้วยตนเอง เช่น เห็นเพื่อนคนใดอกหักผิดหวัง ก็จะเข้าไปพูดคุยให้เขาคลายทุกข์โศกลง และบางครั้งอาจจะต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงดามอกที่หักของของเพื่อนก็มีค่ะ เช่นนี้นี่เองจึงกล่าวได้ว่าต้องผ่านรสชาติรสรักแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา เพราะเมื่อคนที่ท่านช่วยเหลือเขาได้หายคลายทุกโศกไปแล้ว คนเกิดวันที่สิบหก คนเกิดวันที่สิบหกก็จะผละจากเพื่อนคนที่ชีช้ำนั้นไปทันที และโบยบินไปหาผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมตามที่กล่าวมาแล้วอีก แต่ก็คงมีเรื่องที่น่าเศร้าอยู่ เพราะถ้าคนที่ไม่เข้าใจ หรือไม่สนิทด้วย จะมองท่านเป็นคนไม่ดี เจ้าชู้ ชอบมั่ว ซึ่งเรื่องนี้อาจต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ขอให้คนวันที่ สิบหก สร้างบารมี เช่น ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันตามความสมควรของเหตุและผล อย่าได้เอาตัวเข้าไปเสี่ยงตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ และด้วยมหากุศลทั้งหลายเหล่านี้เอง จะกลั่นกรองเป็นบารมี ส่งผลทำให้บุคคลทั้งหลายที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากท่านเป็นองครักษ์พิทักษ์ตัวท่าน ให้ผู้อื่นเข้าใจในที่สุด อีกทั้งความเป็นผู้ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอย่างมีกฎเกณฑ์ โดยไม่สนใจว่าจะไปขัดแย้งกับความคิดของใครก็ตาม และสามารถจะคาดคะเนเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ และด้วยอำนาจนี้เอง รวมทั้งประสบการณ์ที่ได้มาจากการแสวงหาสิ่งแปลกใหม่ เป็นผลทำให้ท่านมีเพื่อนฝูงมากมายมารับคำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา เหลียวซ้ายแลขวาไปไหนก็ตามก็มักจะมีคนรู้จักทักทายอย่างอบอุ่น ในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก นี้ชอบสนุกชอบผจญภัยสรรหาความตื่นเต้นแปลกใหม่อยู่สม่ำเสมอ ชนิดที่ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาทีเดียวค่ะ คนเกิดวันที่ สิบหก มีเงาคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่คือประสบการณ์ชีวิต ดาวเสาร์นี่คือความทุกข์ ดาวเสาร์นี่คือต้องลงมือลงแรงกระทำเห็นด้วยตาตัวเอง คนวันที่ สิบหก จึงจะเข้าใจค่ะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คนวันที่ สิบหก เลยต้องเรียนรู้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่าอันไหนจริงไม่จริง คนวันที่ สิบหก จึงเป็นผู้มีประสบการณ์มากในชีวิตคนหนึ่งค่ะ